ผืนเดียว
มา
ไอ้พวกเราที่แบบว่าหลายผืนมีระยงระยางห้อยเดินไปมันยังมีหย่อนตูดหย่อนนี่เห็นรูตูดดึงนุ่นนมหล่นมา อะไรของมันเนี่ย นี่ผืนเดียวอ่ะ สุดยอดครับ แล้วทีนี้ถ้าห่มไม่เป็นเนี่ยพอช่วงเวลาที่ห่มจะห่มถนัดก็ต้องประมาณ2 อาทิตย์นะฮะ คือพาดมาหลังนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ถ้าห่มไม่เป็นเนี่ยเคยเห็นไหมพระบางรูปจะเขาเรียกว่า ชุดราตรีฮะ
ครับ
คือจะมีเปิดหลังว้าวหลังมาว้าวหลังเห็นสิวที่แผ่นหลังอะไรเงี้ยฮะ นี่คือยังห่มไม่เป็นนะครับสวดก็ยังไม่เป็นใช่ไหมฮะสวดไม่เป็นจะไปให้พรให้อะไรก็ไม่ได้นะครับให้อวยพรวันเกิดก็ Happy Birthday อะไรอย่างนี้อย่างที่เขาเล่ากันนะครับ คือ หรือว่าจะถือศีล227 ข้อเนี่ย
อืม
อย่าว่าจะ227เลยต้องเอา8ให้ได้ก่อนเพราะว่าจะต้องฉันข้าวเช้าและเที่ยงแล้วหลังจากนั้นไม่มีแล้ว
กลางวัน
ครับ
ค่ะ
โอ้โหเราต้องฝึกกระเพาะเราให้ ไม่งั้นนั่ง ลำไส้มันกินลำไส้กันเองครับ ลำไส้มันกินตับอ่อนเราไปแล้วครับ นี่คือขบวนการ
ค่ะ
เตรียมพร้อมก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นซึ่งผมอันนี้ขอชื่นชมมาก คิดถูกแล้วที่มาอบรมที่นี่อันนี้ร่างกายก็ที่เราเคยกินมาวันหนึ่ง4 มื้อใช่ไหม
อืมค่ะ
กินเช้ากินเที่ยง
มาสี่มือ
แล้วกินบ่ายแล้วกินเย็นแล้วดึกๆมาซัดมาม่าอีก
มีเอ็กซ์ตร้าอืม
2วันไหนดูบอลดึกๆนี่เนาะลงซัดไปอีกทีนี้พอปรับตัวแล้วปุ๊บวันแรกอาจจะทรมานหน่อยแสบท้องนะก็เริ่มมีน้ำปานงปานะนะครับก็ พอฝึกตัวปุ๊บศีล8ได้ปุ๊บก็จะมีการ โกนหัวนะครับเพื่อเตรียมบวช
ค่ะ อ่า
อืม
และช่วงที่ชุดห่มขาวนี่คือช่วงที่ว่า คัดเขาเรียกอะ คัดคนไม่เจ๋งออกไป
อื
ครับ
อ๋อ
ม
ใครไม่แกร่งถอยไป
คือจะบวชได้นี่ ไม่แกร่ง
คัดเพชร
ตัวจริงตัวจริงเพราะว่าพวกไม่แกร่งนี่จะเอาแล้วพอเริ่มกินข้าวไปเนี่ยออกไปเขาเรียก
เนี่ย
กรดโยกในศัพท์ที่ธรรมทายะเรียกว่ากรดโยกนะก็คือพอตอนมาเนี่ยทุกคนจะต้องไปปักกรดอยู่กันห่างกันประมาณ5
อ่า อ่า
เมตร10 เมตรใต้ต้นไม้อะไรก็ว่ากันไปฝึกอยู่คนเดียว ฝึก นั่งสมาธิเยอะมาก
อ่า
ฝึก มันเยอะอะ
ครับ
สรุปทนไม่ไหวก็จะหลุดล่วงไปตามกาลเวลาก็จะเหลือแบบเจ๋งๆที่แบบอยากจะเป็นพระจริงๆ
อ่า อ่า
ค่ะ
อืม
ไอ้พวกแบบมาสูบบุหรี่มาไปออกไปเลยสูบบุหรี่วันนี้ออกไปข้างนอกครับพวกติดตามข่าวสารต้องคอยเช็ค ชาร์ตว่าเพลงนี้ขึ้นอันดับอะไรแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะไรพวกอะไรอย่างนี้ไปพวกชอบดูหนังติดตาม
เช็คเรตติ้งเออ
อ่า
ข่าวสารอักษรย่อดาราไป คือพระวัดนี้ที่วัดนี้ไม่มีทีวีให้ดูครับ
อืม
ไม่มีหนังสือพิมพ์ให้อ่าน
อืม
ไม่มี เพลงให้ฟังไม่มีถ้าเพลงฟังก็ต้องเป็นเพลงธรรมะอย่างเดียวเท่านั้น
อืม อ่า
ค่ะ
คือไม่รู้อะไรเลยอ่ะอยู่ที่นี่ก็คือถ้าจะมาบวชก็มาศึกษาทางธรรม
อืม
อืม
มาศึกษาข้างใน
ค่ะ
อืม
ถ้าศึกษาข้างนอกก็อยู่ข้างนอกถูกไหมฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
ก็แบบเฮ้ยเจ๋งดีว่ะเจ๋งดีก็หลุดมาถึงขั้นโกนศีรษะและก็เตรียมบวชแล้วใช่ไหมก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า
อืม
ตื่นเต้นเร้าใจมากเพราะว่า จะได้ห่มผ้าเหลืองแล้วจะได้เป็นพระแล้วก็จะมีแม่เราที่เราบวชให้เขาเนี่ยที่เราฝึกตนมาแบบว่า
ค่ะ
นั่งสมาธิกันวันหนึ่งประมาณ นั่งเดี๋ยวนะตื่นตีอะไรนะตื่นตีอะไร
สี่นะคะ
ตื่นตีสี่ตื่นตีสี่ ตื่นตีสี่ออกไปปุ๊บแล้วก็ไปบิณฑบาต กลับมา
ใช่
แล้วอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีนั่งสมาธิแล้วก็ ฉันแล้วก็นั่งสมาธิ
อ่า
แล้วก็ ไปให้ไปทำอะไรธุระส่วนตัวนิดหน่อยแล้วก็
นั่งสมาธิ
ฉันแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ฟังเทศน์แล้วนั่งสมาธิ ทำวัดเย็นแล้วก็นั่งสมาธินั่งสมาธินั่งกันเข้าไปอ่ะนั่งเข้าไป
ครับ
ลูกสะบ้าตรงหัวเข่าไม่รู้หล่นไปไหนแล้วอ่ะทุกวันนี้ลูกสะบ้าไม่มีนั่งกันเข้าไป
อ่า
เป็นพระต้องทำอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วอ่ะ
อ่า
คือเป็นพระก็คือต้องมาฝึกตัวเองข้างในใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็วิสะใจอ่ะคือเนี่ยทำให้แม่นะบวชให้ คือ ถ้าถามว่าทำไมจะต้องฝึกตัวหนักอย่างนี้ด้วย พระอาจารย์ก็จะบอกว่า ต้องทำตัวเองให้รู้สึกว่าเรากราบตัวเองได้ก่อน
อื
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยแม่เราจะมากราบเรา
ม
ยายเรามากราบเราอาวุโสแบบคุณตาคุณเตยอย่างเงี้ยคือ ถ้าตราบใดที่เขากราบแล้วเรายังละอายใจอยู่มันน่าละอายใจของเขา
ค่ะ
หรือว่าเราไปบิณฑบาตเนี่ยเราทำตัวเองไม่ดีเราผิดศีลเราไป แอบดูวิดีโอหรือว่าไป ทำสิ่งที่สงฆ์ไม่ควรจะทำอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเห็นคุณยายคนหนึ่งนะครับ เคยบิณฑบาตนะฮะไปบิณฑบาตในตรงเนี้ย บ้านแบบว่าเป็นแบบสังกะสีแบบว่า แล้วคุณยายคนหนึ่งตื่นแต่เช้ามาเลยนะครับแบบหุงข้าวมารอพระเดินมา นึกภาพพระอาทิตย์ตอนเช้าๆกำลังจะขึ้นนะแสงแล้วควันจาก โถข้าวคุณยายเนี่ยแบบ
อ่า
คือมือแบบสั่นๆอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่า เขาทำไมดีกับเราจังเลยจริงข้าวดีๆอาหารดีๆพวกนี้ก็ควรจะเก็บไว้กินเองเพราะบ้านเขาฐานะก็ไม่ใช่ดีแต่นี่เอามาให้พระเพราะว่าศรัทธาพระแบบอยากจะได้บุญได้กุศล
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาจะไหลอ่ะคือแบบ รู้สึกประทับใจจังเลยนะครับ แล้วก็ ในตอนเป็นพระรู้สึกปฏิญาณตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำตัวให้สมกับที่เขากราบไหว้อย่างเงี้ยนะฮะ เช่นนี้เองก็บวชเป็นพระก็จะเชิญแม่มา มีการเตือนจากพระอาจารย์แล้วว่าวันนั้นน่ะจะเสียฟอร์มมากเลยนะคือ มันจะต้องร้องไห้โอ้ยมันร้องอะไรชายแกร่งอย่างเรา
ผู้ชายไม่มีการเสียน้ำตาเนาะ
ปะโถเอ้ยเสียน้ำตาแล้วไปโอ้โหหัวโล้นๆร้องโอ้ยเสียขี้มูกไหลอย่าบ้าบ้า
อุดมไม่มี
ไม่มีคนอื่นก็บอกไม่มีจะไม่ทำหรอกครับมันเป็นเรื่องธรรมดาบอกบวชก็เจอหน้าแม่ไม่ได้เจอกันก็แค่นั้นเองแต่พอถึงนาทีนั้นจริงๆนะครับมันเป็น
ค่ะ
เราจะต้องกล่าวคำคำหนึ่งครับซึ่งเขาเรียกว่าอุกาสะนะครับ ก็จะมีแบบว่าพิธีจะศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะฮะนึกภาพแบบว่านาคนะครับชุดขาว เป็นร้อยมั้งฮะรอบๆโบสถ์แล้วก็มีคนตีฆ้องปุ้ง แล้วก็มีต้นเสียงอุกา สะทีนี้คำกล่าวนั้นก็เป็นคำขอโทษครับซึ่งผมจำไม่ได้นะวันนี้มันหลายปีมาแล้วประมาณว่า มีใครพอจำได้ไหมครับ ข้าแต่อะไรนะฮะประมาณ
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดังข้าพเจ้าทั้งหลายขอวโรกาส
กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง
พี่น้อง เมื่อกี้เป็นเสียงคุณใช่ไหม คุณทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรก จอร์จนายยอดมากเลยจอร์จ โอ้พระเจ้านายยอดมากเลย เหมือนวิเศษทีเดียวจอร์จ ว่าไงซาร่า อะไรนะตั้งแต่แรก ดังข้าพเจ้าทั้งหลายคือข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ย
จักขอวโรกาส
ขอวโรกาส
กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง
กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง
อะไรต่อครับ
กูว่าแล้ว ไอ้นี่มันต้องมีอะไรบกพร่องสักอย่างนึง เกือบจะดีแล้วเกือบจะเกิดแล้วนะ กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะอุปสมบทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
ครับ
แล้วมันเหมือนเป็นคำขอโทษระหว่างเรากับผู้มีพระคุณของเรานะครับ ซึ่ง ผมจำได้แม่นเลยว่าทำไมถึงร้องไห้นะเพราะขณะกล่าวคำนี้เนี่ยผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งเกิดมาแบบว่า เกิดมา20กว่าปีนะครับ เราไม่เคยได้กราบขอโทษแม่เราในสิ่งที่เราทำมาเลยผมเป็นคนไม่เคยพูดคำขอโทษกับแม่ผมเองเลยนะครับ นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมพูดคำขอโทษแล้วแบบตากับตาเราอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นความจริงต่อกันนะครับ คือความรู้สึกจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรมาบดบังมันได้นะครับแม่เราที่ยอมรับคำขอโทษเราแล้วก็ปิติใจที่เห็นลูกจะเป็นคนดีของเขานะครับแบบอย่างน้อยก็สักช่วงหนึ่งในชีวิตนะครับ และความรู้สึกของเราที่แบบ เราขอโทษแม่เราภาพต่างๆที่ผมเคยทำไม่ดีเกี่ยวกับแม่ผมนะครับมันจะผุดขึ้นมาแบบว่าเหมือนหนังกรอย้อนกลับเลยนะครับแล้วนั่นเองที่ทำให้น้ำตาเราไหลไม่ใช่เพราะว่าอย่างอื่นแบบว่าเรารู้สึกว่าเราทำไม่ดีกับผู้หญิงคนนี้มาเยอะมากเลยทำให้เขาแบบเจ็บช้ำน้ำใจและนี่เป็นครั้งแรกที่ขอโทษแล้วจะทำตัวให้ดีแบบว่าเพื่อให้เขาเนี่ยได้บุญจากการบวชของเราเนี่ยมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นั่นเองน้ำตาของลูกผู้ชายมันก็เลยออกมา ซึ่งไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวครับ
ค่ะ
คนแบบเพื่อนๆอื่นๆก็แบบ มันปิติใจครับตอนนั้นมันหยุดไว้ไม่ได้แล้วก็ร้องไห้มามันเหมือนเป็นความสุขความปิติใจแล้วก็อะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะฮะ ก็รับพระไตรจากแม่มาแล้วก็ นั่นแหละรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยอยากจะเป็นพระดีๆให้แม่ภูมิใจ นั่นเองครับวันนั้นเป็นวันที่น่าประทับใจซึ่ง ถ้าใครได้อยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นนะปีนี้จัดที่ไหนก็ไม่รู้ที่วัดนี้ป่ะฮะ
ครับผมที่วัดนี้ครับ
เนี่ยแบบให้มาเห็นสักครั้งหนึ่งนะมันเป็นเรื่องน่ารักมากๆที่มนุษย์แบบพึงทำต่อกันนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้มาช่วงเป็นพระบ้างค่ะ
อืม
อืม
บิณฑบาต ก็ต้องเดินด้วยใช่ไหมคะ
ตอนเช้าๆใช่ครับคือเดินบาทนี่แหละฮะเดินบาทกันนะครับเราต้องเดินบาทนี่ไม่ใช่จู่ๆเดินได้นะ
เดิน
อืม
จะมีแบบว่าขบวนการฝึกนะครับคือบาทนี่นะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ
บาตรนี่คือวัดภาชนะเหล็กครับ
ลองดูไหมคะ
อันนี้ไม่เหมือนภาชนะเหล็กโค้งๆนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้หญิงต้องไม่ทราบแน่หรือว่าคนไม่เคยบวชจะไม่มีทางรู้ว่ามันคือ มันไม่มีมือจับนะฮะ ตอนเด็กๆผมนึกว่ามีระบบเซ็นทรัลล็อกอยู่ข้างล่างแบบว่าเป็นรูปมือแบบไว้เกี่ยวถึงว่าทำไมพระจับได้ แล้วฝาเปิดเนี่ยก็นึกว่ามีหูล็อกทางด้านข้างคือกดปักแล้วเด้งตักแล้วก็ปิดปึ๊กๆอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะเป็นฝาสแตนเลสแปะเฉยๆอ่ะ
อ่าฮะ
คือ
ค่ะ
เอามือปัดงี้หล่นนะฮะ ก็งงว่าทำไมก็ไม่ทำล็อกไว้
อืม
แต่ ความจริงก็คือว่าต้องการให้ พระนะครับมีสติขณะเดินนะครับคือใจจดจ่ออยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสติประคองสติตัวเองไปนะครับไม่ใช่แบบว่าไปเดินแล้วแบบถ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อกก็จะแบบ ล็อกเลขอย่างนี้ก็ไม่ควรใช่ไหมครับก็ เดินก็ต้องมีการฝึกเปิดฝาจับมือเดียวเปิดฝาเพราะอีกมือหนึ่งจะต้องอยู่ข้างล่างนะฮะ
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
เปิดฝาเปิดฝาการยืนการรับบาตรระหว่างเดินบาตรมองไปข้างหน้าไม่เกินกี่ก้าวนะครับให้ดูสำรวมรักษาแนวแถวเดินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการฝึกนะครับน่ารักดีจังเลยนะครับแล้วก็ หลวงพระอาจารย์ก็ขู่ไว้ว่าถ้าใครไปเดินบาตรเนี่ยโบราณก็ถือไว้นะครับว่าถ้าไปทำฝาบาตรหล่นหน้าบ้านเขาเนี่ย คือไปทำแบบพอเขาใส่บาตรมาปิดแล้วปัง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 ตองแวงแวงแวงบาตรเนี่ยมันกลมๆแล้วมันจะวิ่งไปเรื่อยนะฮะจะไปวิ่ง บาตรฝาไม่ได้ไม่งาม
ไม่งาม
ไม่งาม
ครับ
ถ้าใครเผลอไปทำแบบนั้นเข้าเนี่ย
อ่า
ในโบราณก็ถือว่าไปทำซวยให้กับบ้านนู้นนะครับ อันนี้หลวงพ่อผมว่าพระอาจารย์ขู่แหละก็คือจะให้ยืนกระต่ายขาเดียวแล้วท่องประมาณว่า อิติปิโสสัก108 จบหรือสักอย่างนะครับพระอาจารย์ขู่ไว้นะครับซึ่งมันคงไม่งามถ้าเราไปยืน
ครับ
<laughs> ทุกคนก็จะเกรงมากกับการเดินบาตรนะครับก็วันแรกก็ไปเดินกันนี่แหละครับเนี่ยก็แบ่งกันเป็นสายๆไป
อ่า
ตื่นในเช้าแล้วก็ตื่นเต้นมากทุกคนอยากจะเดินบาตรนะครับ ก็เนี่ยเช้าๆทำให้เห็นบรรยากาศแล้วเข้าใจความรู้สึกของความเป็นพระนะครับคือ เดินออกไปตรงริมตรงเนี้ยตอนนั้นยังไม่ค่อยเจริญแบบนี้นะครับก็จะเป็น คันดินนะครับ
ค่ะ
ก็มี ชาวบ้านอยู่มีเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับก็มีไก่ขันมีควันจากการทำกับข้าวมีเป็นเช้าๆนะครับมีเพลงลูกทุ่งจากวิทยุสเตอริโอแบบลอยมาไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพระก็เดินเป็นแนวแบบว่า
อืม
ลึงๆๆๆสวยมากเลยครับ
ค่ะ
อ่า
เดินเท้าเปล่าแบบว่า มันเป็นเรื่องน่ารักนะคนเราไม่ค่อยได้เดินเท้าเปล่ากันนะครับแล้วแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
เดินแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกมีความสุขกับการเป็นพระจังเลยครับแบบว่าอยากให้ใครมาถ่ายมิวสิกวิดีโอ แต่ไม่ใช่ตอนคิดตอนนั้นนะหมายถึงว่าสวยจังเลยสวยจังใครที่จะมาถ่ายไว้มันสวยจังเลย
อืม
หมอกเช้าๆแถวๆนี้จะหนาวนะครับมีหมอกเรื่อยๆคันนาอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วก็มียายแก่ๆมีหลานมีเหลินมาใส่บาตรกันแล้วเราก็ให้พรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ